ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวท่าดีกันนะครับผม ครับวันนี้ผมเข้ามาประตูหนึ่งนะครับผ่านไฟแดงมาแล้ว อันนี้วงเวียนนะครับ ไอ้นี่โอ้ย อันนี้วงเวียนวัดใจนะครับ ไม่ทำอะไรก็มาลาก barrier เล่นกันได้นะครับ ใครยังไม่เคยก็ลองนะครับสนุกดีนะครับ ทุกคนต้องมีประสบการณ์นะครับลาก barrier เล่นกัน แล้วเขาจะเดินมาทำไม อ๋อ ข้างหน้าเป็นศูนย์เอ็กซเรย์นะครับศูนย์เอ็กซเรย์ฝั่ง C ถ้าเรามาก็ระวังรถออกจากศูนย์เอ็กซเรย์ด้วยนะครับ ถ้าดีไปได้สองทางนะครับ มาทางศูนย์เอ็กซเรย์ก็ได้ ไปทางสี่แยกท่า C1 C2 ก็ได้นะครับเอาตามสบาย พอดีว่าผมไม่ได้ไปฝั่งโน้นเอาฝั่งนี้แหละ ระวังลูกขึ้นด้วยนะครับมีลูกขึ้นอยู่1 2 3ประมาณ3 3หรือ4 4 ลูก ระวังลูกขึ้นกันด้วย ไม่ใช่ว่ามันจะโล่งนะครับเหยียบมา หัวกระเด็นเลยนะครับ ในท่าก็มีไม่กี่ตู้ครับจริงๆเขาอยากให้มีตู้ ATM ที่โรงอาหารนะครับ แต่เขาก็ไม่ไปตั้งให้เรา เพราะว่าเราอยากจะใช้ตรงนั้นมากกว่า ทำชิ้นส่วน โอเคครับ เดี๋ยวขวาไปเลย เขาทำท่าเรือเครื่องจักร เขาเรียกว่าท่าดีศูนย์มั้งครับผมเคยดู ขนส่งเครื่องจักร ตรงลานนี้ก็จะมี เวลาที่เขาฝึกซ้อมทางการทหารนะครับจะมีเรือบรรทุกเครื่องบิน ของไอ้กันมาจอดครับ จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินของไอ้กันมาจอดปีละครั้ง ใบงานของบริษัทเราก็บัตรประชาชนนะครับ3อย่าง ใบร้อยใบ130ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าใบร้อยเราไม่จำเป็นต้องใช้ แต่เข้าท่ามาต้องเสียนะครับ100ถ้าตู้หนักก็130ครับ แต่ว่าถ้าเราส่งตู้หนักต้องใช้นะครับใบ130ต้องใช้ เอาตรงไหนดีเนาะอ่ะตรงนี้เลยช่อง3สงสัยมันถูกเลข3ไหมเนี่ย ตรวจสอบเต้าก่อนนะครับ ตรวจสอบเต้าเราก่อนว่ามัน เต้ายาวเต้าสั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าท่ามาเดี๋ยวเข้ามาแล้ว เขาจะไม่ให้เราลงนะครับ โอเคครับ ทำงานเสร็จแล้วให้วนซ้ายนะครับ ให้วนซ้ายด้านขวาอย่าออกเด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมจะถ่ายไปด้วยตัดต่อไปด้วยนะครับ ดูหมายเลขเรานะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะไอโม่ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะขับไปช้าเนาะ จะให้ดูไอโม่กัน ประมาณนี้ครับไอโม่ อันนี้เป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ใช้วิทยุสั่งการนะครับ ประมาณนี้ครับ มันไม่มีคนขับครับ แล้วมันก็มาขับขวางเราอยู่ นี่ครับคันที่จอดอยู่ข้างหน้านี้ครับ เขากำลังจะเอาออกไป เขาใช้ คอมพิวเตอร์สั่งการอยู่ในตึกครับกดให้มันไปแท็กนั้นแท็กนี้ ไปรับนั้นมารับนี้มาครับ โอเคครับถึงแท็กเราแล้ว เดี๋ยววิ่งตามเลย RTG กำลังวิ่งไปหาเรา ไม่ต้องแซงครับ อย่าแซง RTG นะครับเวลาเขาวิ่งอย่าแซงเด็ดขาดนะครับ เขามีกฎของเขาอยู่เกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมา <laughs> ความซวยจะมาหานะครับ อันเนี้ยยังไงเขาก็ต้องไปช่องเราแหละ แล้วก็วิ่งตามเข้าไป RTG เคนท่านี้จะเป็นตัวใหม่ๆทั้งนั้นนะครับไม่มีตัวเก่าเลย ตัวใหม่แล้วก็เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติที่ดีครับ ไม่ใช่อัตโนมัติ 100% นะครับเป็นกึ่ง กึ่งๆนะครับ ใช้คนควบคุมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ พอดีเมื่อเช้านี้ผมไป คืนตู้มาแล้วก็เจออุบัติเหตุนะครับ เพื่อนเขาต่อแถวรับตู้อยู่ตรงนั้นมันเป็นยูเทิร์นด้วยครับ ยูเทิร์นด้วยเห็น รถ ล่องมาชนเอา น่าจะพี่เขาน่าจะหลบหักหลบหรือ ไม่หักหลบรถที่ยูเทิร์นก็ น่าจะหลับในนะครับ น่าจะสองอย่าง เพราะว่าเขามาทางตรงพี่คนที่เขาชนเขามาทางตรง แต่ว่า รถคันที่โดนชนเป็นรถหางเปล่าเขาจอดรอคิวอยู่ครับ แต่ทำไมจอดตรงยูเทิร์นพอดีไงก็เลยสันนิษฐานว่า รถคันที่ชนเป็นรถหนัก น่าจะเป็นการหักหลบ รถที่ยูเทิร์นมานะครับ ผมคิดเอานะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น โอเคครับ แท็กเราก็อยู่ข้างหน้านี่ครับ มาท่านี้จะดีนะครับทุกอย่างจะยังใหม่ยังโอเคทำให้เรารับตู้ง่ายด้วย มีหมายเลขแจ่มมากเลยครับ อันนี้ได้โอกาสดีนะครับผมก็จะ ถ่ายให้ดูเลยว่าเขายกตู้ลงกันยังไงครับ เพราะว่าบางทีไปผมคันเดียวเนี่ยมันถ่ายให้ไม่ได้ ดูกันเลยครับ ง่ายครับรับตู้ไม่มีอะไรมากมาย แรกๆผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำอะไรกันยังไงผมก็มาเรียนรู้เอาจาก นี่นะครับประสบการณ์ มาแรกผมหลงครับวิ่งวนกันอยู่นี่แหละครับ ไม่ทำอะไรครับวิ่งวนไปวนมาเนี่ยครับ พอ วิ่งได้สักอาทิตย์หนึ่งผมก็เริ่มจำทุกอย่างได้ครับ ไม่มีอะไรนะครับอย่าไป ถ้าใครจะคิดจะวิ่งตู้ก็ มันก็ไม่มีอะไรเนาะจะให้แนะนำอะไรล่ะ แนะนำว่าให้ถามครับ แนะนำให้ถามครับเพราะว่าจะแนะนำอย่างอื่นเดี๋ยวก็ไป คนโน้นก็ว่าอย่างนั้นคนนี้ก็ว่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาว่าผมอีกครับผมก็เลยไม่อยากจะว่า แนะนำอะไรก็คือให้ถามอย่างเดียวเลยครับผิดถูกอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ คงจะคลิปไม่ยาวนะครับผมจะถ่ายให้ดูแล้วก็แค่นั้นแหละ ว่าผมไปทำคลิปยาวมากเกินไปเดี๋ยวบางคนเขาก็มาเม้นว่าผมอีก จะว่าผมทำอะไรไร้สาระอีก ตรวจสอบนะครับใบงานของเราถ้าเรามีชุดเดียว ตรวจสอบว่า เราใบงานของเราอ่ะมันมีใบคืนตู้ไหม อย่าลืมนะครับ มีใบคืนตู้ไหม อันนี้สำคัญนะครับใบคืนตู้อย่าละเลยนะครับ มีใบคืนตู้ แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ดูได้ว่าในใบคืนตู้เขาระบุ หรือเปล่าว่ามีค่ามัดจำหรือเปล่า มันจะได้ปลอดภัยเราครับมีอะไรขึ้นมา อ่ะรู้สึกว่าอ๋อยังไม่มา แล้วก็อะไรอีกเนาะ หางแถวท่าแถวอยู่ไหนก็ถามเลยครับ โอ้วันนี้ท่าดีใจดีนะครับ เมื่อตอนปีใหม่ท่าดีเขาแจกของขวัญนะครับ ผมไม่ได้มากับเขา ก็เลยไม่ได้ครับ ผมมาตอนกลางคืนเขาแดงแจกตอนกลางวันครับ พอเรามาตอนกลางวันไปแจกตอนกลางคืนครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ อยากได้มากๆครับ ก็ไม่ได้ซะหรอก อันนี้ ผมจะไปนิคมเวลโกนะครับ นิคมเวลโก ผมน่าจะได้ วิ่งรถ2 ชั่วโมง ก็น่าจะเข้าบ่ายนะครับผมน่าจะเข้าบ่าย ตู้หนักมากนะครับตู้เนี้ย ยังไงเดี๋ยวผมจะตัดเป็น2คลิปดีกว่านะครับเนาะ การวิ่งรถหนัก เผื่อน้องๆจะอยากรู้ว่า เกียร์เขาใช้ยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำเป็น2คลิปอ่ะไอโม่มาครับผมถ่ายไอโม่ให้ดู นะครับ ไอโม่มันวิ่งตรงมากนะครับวิ่งตรงกว่าคนอีกครับ นะตรงดิกเลย นะ เบรกก็ดีกว่าคนอีกเห็นไหมยึกเลย นี่ครับ ระบบสั่งการของมันถือว่า แน่นอนนะครับ แต่ว่า มันออกถนนไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าไปคิดว่ามันจะออกถนนได้นะครับ ออกถนนน่ะมันเป็นปัจจัยหลายอย่าง ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณไม่ได้นะครับ คอมพิวเตอร์คำนวณได้แค่ อยู่ในร่องในรอยนะครับอยู่ในพื้นที่จำกัด ตอนนั้น เห็นคนมาเม้นกัน คลิปอื่นนะ บอกว่าเฮ้ยไอ้โม่ มึงจะไปดันเขาได้ยังไง อันนั้นใช้สติปัญญาหน่อยนะครับ ใช้สติปัญญากันด้วยครับว่ารถคอมพิวเตอร์มันจะวิ่งเหมือนรถนอกไม่ได้นะครับ เม้นอะไรก็ ติดตองดูนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่า ไม่ใช่อยากจะ ว่าอะไรก็ว่าให้กันสุดท้ายก็มาทะเลาะกันครับ รถพวกนี้ออกแบบมาในพื้นที่จำเพาะนะครับ พื้นที่จำกัด การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของมันอ่ะมันมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีคนดูต่างหากนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยไปเตลิดเตเลยอย่างนั้นไม่ใช่ครับ มันจะมีคนที่ควบคุมอยู่ครับในตึก โอเคนะครับ มาบอกว่ามันจะดันเขาได้ยังไงโอ้มันบ้าแล้วบ้าแล้วครับ น่าจะไปไกลแล้ว เขาจะยกตู้ใส่หางมันแล้วครับ ยังไงก็อยู่ใกล้ๆกันถ่ายกันไปเลย ไหนละ ผมมองไม่เห็นละ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ไอ้โม่เป็นรถ6ล้อนะครับไม่ใช่รถ10ล้อนะครับรถ6ล้อ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับไม่น่าจะใช้เครื่องยนต์หรอก น่าจะใช้ไฟฟ้ามากกว่า ฝั่งไหนวะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถ้าทางท่าดีมาเจอคลิปผมยังไงขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายไปเจอนะครับผมไม่ได้ไปลงไปถ่าย <laughs> ผมถ่ายให้เป็นความรู้น้องๆเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่ามาว่าผมนะครับผมไม่ได้ทำมาเจอหรอก ผมทำแบบสุภาพนุ่มนวลนะครับ โอเคครับ โอ้ยน้องโทรมานะครับ พอดี เขาเลือกตู้นี้ครับตู้สีชมพูเนี่ย โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนที่เขายกตู้ก็ตรวจสอบเบอร์ตู้ด้วยนะครับ ว่าเบอร์ตู้กับใบงานเรามันตรงกันไหม โอเค แล้วเขาก็ยกลงมาครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู ประมาณนั้น อันนี้ตู้เอเย่นวันนะครับ เขาเขียนไว้เลยเอเย่นวัน ว้าว เขาลงมาสักระยะหนึ่งเขาจะเบรกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เราเล็งนะครับ ให้เราเล็งด้วยว่าตำแหน่งมันถูกไหม ค่อยๆขยับนะครับเห็นไหม เราค่อยมองกลับหลังครับว่ามันตรงตำแหน่งไหม ตรงเต้าเราไหม ถ้าลงเขาก็จะค่อยๆวาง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 แล้วก็ลงปักแค่นั้นแหละครับ เห็นไหมครับสมมุติว่า ถ้าเต้ามันบิดอยู่อ่ะมันวางบางที ถ้าข้างในมันไม่ดีอ่ะหลุดเลยนะครับ ชุดจับเต้าไม่ดีมันก็หลุดเห็นไหมครับตรงเป๊ะ แล้วเขาก็เอาปีกขึ้น ไปเลยเสร็จแล้ว อันนี้ถือว่าจบนะครับจบงานแล้ว ต่อไปผมก็จะเข้าไปครับโอเค ของผมไม่ใช่ตำแหน่งนี้นะครับ ของผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ว่า เราจะมาจอดข้างหน้าเขาเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามาก่อน ถ้าเรามาจอดตันหน้าเขาเนี่ย RTG ก็จับให้ไม่ได้จับให้ข้างหลังไม่ได้เขาก็จะบ่นให้เรา โอเค ครับได้ตู้แล้วนะครับ แล้วเราก็ออกกันเลยครับ ตอนที่เราเอาตู้ก็ ชะโงกดู เต้าท้ายด้วยนะครับว่าเขาวางลงหรือเปล่า บางที เต้ามันบิดอยู่หรือว่า เขาวางค้างเต้าเนี่ย วิ่งไป ล็อกเต้าไม่ได้ หน้าเกตบางทีเขาให้วนมาจับใหม่นะครับ ถ้าเขาไม่ให้วนมาจับใหม่ก็ เราวิ่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวตู้ตกท้ายครับ หรือไม่ก็ทางหน้างานไม่ยอมลงงานให้ก็มีครับ ว้า ประมาณนี้ครับรับตู้ง่ายๆมาท่านี้รับง่ายนะครับเพราะว่า RTG เขาจะทำงานเร็วทุกคัน <coughs> RTG เขาอยู่ทุกคันนะครับ เขาเปลี่ยนกะกันตลอด แต่บางท่านี้ RTG ไม่อยู่นะครับ อ่ะให้พี่เขาไปก่อน โอเค มีสองช่องนะครับ เลือกเอาเลยจะเอาช่องไหน รู้สึกว่าจะรอใบงานนานเนาะอันนี้ ไปแล้ว ก็ใบงานเมื่อกี้นะครับยื่นให้เขา ใบงานที่เขาให้มานะครับ เขายื่นมาก็ยื่นกลับ ได้ใบงานแล้วก็ดูด้วยนะครับ โอเคเบอร์ตู้ตรง ทุกอย่างตรงไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปจอดกินข้าวแป๊บหนึ่งครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แล้วก็ หาที่จอดล็อกเต้าล็อกซีลนะครับ ล็อกเต้าล็อกเต้าซีลล็อกแล้ว หรือจะ ล็อกตรงในท่าก็ได้ครับตามสบาย พอดีผมจะจอดอยู่แล้วไงต้องถ่ายเบอร์ตู้เบอร์ซีลให้กับบริษัทผม ก็เลยจะหาที่จอดข้างหน้า ก็ประมาณนี้ครับรับตู้ง่ายๆกัน โอเคนะครับ คลิปนี้คงไม่ทำยาวครับ ก็ทำรับตู้นะครับผมจะทำรับตู้คืนตู้ รู้จักเส้นทางในท่า รู้จักเส้นทางการเดินของ รถแถวๆนี้นะครับ ถ้า ลานตู้ไหนท่าไหนที่ไม่เคยไปอันนี้ผมก็จะ ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไม่รู้อะไรไปทำเดี๋ยว คนมาด่าอีก โอเคนะครับผมครับ